เราอยู่ที่สถานีนกซัมพยองนะคะ Exit 3 ออกมาเราก็จะเจอสะพานลอย Itaewon ซึ่งเดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปนะคะ ข้ามทางม้าลายก่อน
เพื่อจะไปขึ้นสะพานลอย
ขึ้นไปขึ้นสะพานลอยอุ้ยมันมีลิฟต์ด้วยอ่ะ ขอขึ้นลิฟต์ได้ไหม
ได้
เริ่มกันที่จุดแรกเลยค่ะ สะพานลอย Itaewon หลังจากพี่ส้มดูซีรีส์เรื่อง Itaewon Class นะคะ ก็อินมากเราเลยต้องพากันมาที่นี่ค่ะ
จากสะพานลอยของ Itaewon นะคะ เราเดินข้ามไป ก็จะเข้าสู่ถนน Itaewon โอ้ยบ้านแถวนี้สวย เดินต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ
เดินทางซ้ายสูงมาก
<laughs> อันนี้เป็นร้านทันบันสาขาแรก สาขาหนึ่ง
ดูจากรูปได้ดูจากรูปมีรูปด้วย
ดูจากรูป
อันหนึ่ง
ทันบันสาขาหนึ่งนะคะ
ที่นี่มีร้านหมูย่างเกาหลีเยอะเลยนะคะ เราจะพามาร้านที่เป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ่ะฮะ เรามาเดินเล่นกันอยู่ Itaewon เสียงดังคึกคักมาก คือเขามากินดื่ม drink กันนะจ๊ะ
อันนี้บ้านมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับฟ้า แปลไม่ออก
โด่งดังมากอ่ะ เรื่องนี้เลย โอ้นี่ขายอะไร โอ้โห
อ๋อมิวสิกวิดีโอน่าซื้อ
แล้วกินเหล้าโอ้ อะไรอ่ะ
อันนี้ดูไฮโซ ด้านในนี่ดูไฮโซมาก
คือออกแนว เทคผับบาร์เบียร์โอ้ ไม่ธรรมดานะคะ
เขามาแล้ว
ฮะ
Bachelor Bachelor
เบียร์ยี่ห้ออะไรดี
เจลาโต้
เจลา
โต้
<laughs>
เขา แต่งอะไรก็ได้
เออเมื่อกี้ล่ะเมื่อกี้อ่ะ
สายเนาะเก๋เนาะ กางเกง3ส่วน5ส่วนขาบาน
บานๆก็ได้
อยากวิ่งกับหนังหน้า
ต้องปล่อยพี่ส้มมาอยู่ที่นี่
โอ้ย ฟินทั้งคืน
หาให้ได้นะ
ไม่ได้สิเขาจะเตะเอา
เขาเตะเอา
เขาเตะหนักไงพวกเนี้ย
แต่เขามีบาร์เกย์นี่
มีทุกที่แหละ
อยู่ตรงไหนบ้าง
ผมไม่รู้ไม่ได้หา
โอ้พาลูกมาเที่ยว Itaewon
เปิดหูเปิดตาเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
เออ เป็นย่านท่องเที่ยวเหมือนพาลูกไปสีลม
อนาคตรู้ต้องทำงาน อนาคตรู้ต้องทำงานที่นี่นะ
เหมือนพาลูกไปสีลม
มารถมา
ทาปาสบาร์
แล้วนี่ก็แต่งตัวกันเรียบร้อยมาก
<laughs> ดูของกินดูของกิน
ถ้าเทียบกับกรุงเทพควรจะเป็นที่ไหนดีเนาะ
สีลมเหรอ
เออสีลมก็พอได้
มันมีอย่างนี้หรือเปล่าไม่เคยไปไง Dead Man Finger อ่ะ <laughs> ทีมงานน้ำแข็งใส หวานหวานนะฮะ <laughs> อยู่ที่นี่ เรามากันที่ร้านเจลาโต้ Gelati Gelati นะคะ ขายติม โอ้ ดูเขาขายกันเป็นกล่อง อัดแน่นอ่ะ
อยากได้
อยากได้กล่องหนึ่งกลับบ้านนะ
ทานนะ
วันนี้เราได้กินแล้วอะไร คาราเมล นี่แหละเจลาโต้ของจริง มันเหนียว และมันไม่สามารถตักสกู๊ปได้
จากกะลาสู
เจลาโต้ เปโด ช็อกโกแลต green tea คาราเมล green tea
Excellent.
Excellent.
ฉันชอบความเป็นมิตร
ชอบ
อัดเข้าไปอย่าให้มีรู
ฉันชอบความ
คำแนะนำ
คำแนะนำ
Gelato is great. I love Italian gelato.
<laughs> Yes. โอ้ย อ๋อเขาไปตักอันโน้น
I have the fragola or strawberry.
สตรอเบอรี่
Strawberry. In Italian, they say fragola.
เฟโก้
Fragola. Yes.
หน้าตาเป็นมิตร มาแล้ว <laughs> โอเค น้ำซาอ่ะมาแล้วได้แล้วค่ะ เดี๋ยว
มานั่งได้ค่ะ เดี๋ยวยืนให้เพราะตัวเล็ก
เรามาทานขนมกันที่ ร้าน Passion 5 นะคะ โอ้ มีไอติมหมุนเก๋มากเลยอ่ะ ว้าว นี่กินได้จริงๆนะ เค้กสวยมากเลยอ่ะ กินอะไรดีอ่ะ
ชอบมากเลยที่นี่ดีมากเลย
โอ้ย โอ้แม่เจ้า
คือ Passion 5 เนี่ยเหมือนเป็น section แบบหนึ่งเป็นพวกขนมปัง
อ๋อ
เนี้
โอ
ย
้
สองสามสี่แล้วตรงนั้นเป็นช็อกโกแลต อุ้ยสวยนี่เหมือนญี่ปุ่น
เออ
ที่คาบูเล่ที่ญี่ปุ่นหรืออะไรที่แอร์นี่อะไร
โอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ King Strawberry โอ้ เอาอะไรดีอ่ะ
เรามาดูตั้งแต่หนึ่งแต่หนึ่งมันน่าจะเป็นแบบซื้อแต่ว่าซื้อ
ไหน ไหนไหน
หนึ่งไม่รู้ล้วนแต่ตรงหน้าประตูอะ
นี่เอคลาเธอ
ไม่ใช่สวยมาก ไม่ใช่ดีมาก
กินอะไรดีอ่ะ ไม่อยาก
ไอ้แค่หนึ่ง
เค้กหนึ่ง
เค้กสวยหนึ่งดีไหม
อ่ะ อันนี้แบบ คัพเค้ก small
กลับบ้าน
อุ้ย
เราอยู่กี่วันนะ
อยู่อีกวันเสาร์
หนึ่งสองสาม สี่วันที่กลับบ้าน
พี่ตลก เหมือนเอลโม่เลย
น่ารักจังเลยอ่ะนะ
เหมือนเอลโม่เลย เค้กสวยมากค่ะพี่ส้ม อันนี้
แซนด์วิชสลัด
อ๋อของคาวไม่เอา
เป็นพวกแบบแซนด์วิชสลัด
โคโรเกะ อุ้ยสวยจังเลย New Arrival Strawberry Mochi
ดูดีมากเลยอ่ะ
เอาอะไรมั่งดี ทำตัวไม่ถูก
อันนี้ก็สวยนะ mango ค่ะ
ไหน
สวยไม่สวย มีความ
คือตอนนี้เลือกที่อันไหนสวย How to order ใช่ไหม ไม่หรือว่านั่งโต๊ะแล้วสั่งเนาะ
เดี๋ยวถาม เขามี เยอะเนาะ โอ้นี่ก็สวยนี่เหมือนอยู่ในรูปเลย
ทำได้ไงเนี่ย เค้กน่ากินมากค่ะ อ่ะเอาวางเลย สั่งน้อง
ห้ามพลาดนะไม่ต้องซื้ออันใหม่
ก็ผ่านตรงกลางก่อน
นุ่มมาก
โอ
โอ้้
มันหนึบหนึบมาฮะ
มันดูหนุบหนึบนุ่มนุ่ม
นะ
ว้าวมีอะไรอยู่ในนี้
จะมีครีมสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มี เป็นชิฟฟ่อนชาเขียวอยู่ข้างใต้ค่ะ
โอเค
ข้างในเป็นครีม เป็นแป้งนุ่มๆนะคะ
หนึบมากดูหนึบมาก
หนึบหนึบนุ่มหนึบนุ่มหนึบนุ่ม
ดูหนึบมากจริงดูหนึบมาก
อ่ะเราทานทีละชิ้นไหมคะ
ได้
หนึบแต่
ความหนุบอ่ะ
หนึบแต่ไม่ได้เหนียวกินยาก
หนุบหนุบ หอมแบบ
หอมอร่อยอ่ะ อร่อย
หอมสตรอเบอรี่ มันคือโมจิจริงๆด้วยข้างนอก
โมจิญี่ปุ่นยังไม่นุ่มขนาดนี้เลยอ่ะ
ข้างในมี
ครีมครีมเนาะ
ท็อปสตรอเบอรี่ มี
รู้สึกได้ถึงแบบครีมครีมแล้วก็มีความมันๆนิดๆแล้วก็มีแป้งชาเขียวหน่อยๆหอม
หอม
ดีดี ผ่าน
ไม่เอาแล้วเหรอ
นะ นะ
ผ่านคือไม่เอาแล้วเหรอ
เอ้าโอ้พลาด ฉันพลาดได้ยังไง
เมนูนี้
ก็ทำสวยทุกอันเลยเนาะ
มันคือเอแคร์เบอร์รี่นะคะ มาหมุนให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูหน่อย เอแคร์เบอร์รี่โอเค
โอ้มีทองแปะมาด้วยนะคะ มีมุกมีทอง
อ่ะ
โอเค
แบ่งให้เท่ากัน
อยากให้ทุกคนลองชิมครีมกันก่อนดีไหมคะ แตะครีมกินกันลองชิมดูคะว่า ครีมสีเบอร์รี่เนี่ยเป็นไง เปรี้ยวๆนะคะ ครีมก็ หวานๆโอเค แบ่งอย่างเท่าเทียม
มันเปรี้ยว
อ้าวเบอร์รี่
กินรวมๆกันแล้วมันก็รสชาติ อร่อยดี แต่ไม่สามารถ กินคนเดียวหมด จะเลี่ยนไป
อืม
เติมได้อีกค่ะยังมีอีกค่ะ
ถัดไปเป็นส้มค่ะ เอาเลย ทำการผ่าตัดส้มนะคะ
โอ้ย
ไหนแหวกขอดูหน่อยโอ้ ยข้างในมีส้มจริง
น่ากินมาก
น้ำส้มจริงๆนะคะ
ๆส้มจริงไหมเนาะโอ้ยทำเหมือนเลยอ่ะ
มีกลีบมีกลีบ
มีกลีบส้มอยู่ข้างในอ่ะ
โอเคค่ะ อย่างนี้นะจริงๆทุกคนก็ตักควักกินเลยก็ได้ไม่ต้องแบ่ง
โอเคค่ะ
จะได้แบบตัดให้เบื้องต้น ตัดกินเลยมันจะได้กินแบบหลายๆคำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันเป็นเค้ก
เอาเลยค่ะ
ใหญ่ไปขอ
อืม
ตัดเป็นเล็กๆเป็นเม็ดๆก็ได้ค่ะ
เออมันเป็นเยลลี่
อันนี้เหรอ
อืม
อ๋อมันไม่ใช่ชิ้นส้มเหรอ จริงด้วย
อืมอร่อย
เป็นเยลลี่
แปลกดีเนาะ แต่นี้ก็จะหวานหวาน
เออนี่แปลก แปลกดี
ไหน
ไม่กล้าจ้วงเลย
ว้าว
อุ้ยตาย ช่วงโดนสตรอเบอรี่พอดี
<laughs>
งามงาม
จบกันไปแล้วนะคะกับย่าน Itaewon Passion 5 นี่คือสุดยอดของร้านเบเกอรี่มากๆนะคะ ถ้าใครไปก็อยากให้แวะไปลองทานกันนะคะ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามชมพวกเราไปเที่ยวในคลิปถัดๆไปนะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ